สวัสดีครับคุณผู้ชมผมซีบายนะครับวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับละลุนะครับ ก็จะรองเท้าก็จะไอ้ช้างดาวนะจ๊ะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูละลุข้างในนะครับข้างในหรือทั้งใน
ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตึกตักมักจกครับ
ก็ได้ดีมัน
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ พอดีพาเพื่อนมา เพื่อนมาจากกรุงเทพครับ มาก็น่าจะมากลับคืนนี้เลย มาธุระพาเจ้าของแปลงมาดูผลงาน ก็มาผมก็จะมาถ่าย อันนี้ครับ พาซีบายนะครับซีบายกวนตีนนะครับ มาดูละลุครับเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งให้นะซีบายนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาท่าไหนก็ว่ามา เอาประมาณนี้ใช่ไหมก็จะเก็บภาพนิ่งไปด้วยครับ ไปเรื่อยๆครับไปอินไปอินเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งให้เด้อเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งให้ด้วยอันนี้ก็ เป็นการกัดเซาะเกิดจากธรรมชาติครับเขาบอกแบบภาษาอีสานจะบดีกว่าป่ะเหรอ
ได้ตัว
ได้เนาะ
บ้านเฮาบ้านเฮาบ้านเฮา
บ้านเฮาครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับ
พอดีได้มาท่องเที่ยวกับเพื่อนเนาะได้มาเที่ยวครับนี่แหละคือละลูครับ เกิดมาไม่เคยได้เห็นหรอกครับแต่ก็ไม่มีนี่เป็นบุญวาสนาของหมู่หลาแล้ว
ครับ
เออ
แม่น
เออยอมรับว่าธรรมชาติครับแรกๆผมเห็นแต่ในโทรศัพท์ครับ ผมนึกว่าของปลอมโมแมนแล้วมันไม่เห็นกับตาแล้วครับ ของแท้ครับ เป็นดินที่เป็นไปได้ยากครับแต่ก็เป็นไปแล้วครับ
นี่เบิ่งเบิ่งท่าน
ธรรมชาติครับผม
เพราะว่ามันกัดเซาะนี่เนาะ
อืม
ตัวนี้มันก็เป็นดินแบบที่ว่าดินทรายเนาะ
อืม
คล้ายๆกับดินทรายเนี่ยบ่
ตัวจิกัดได้เดลานนี่
กัดคนจะกัดนะครับ คนกัดบ่ได้ครับเที่ยวหักจะกัดนะครับเด้อมันต้องเกิดถึกฝนเท่านั้นที่กัดได้ครับ
อ๋อนี่ครับเป็นไง
แต่ว่าอันนี้มันสิลอยล้อไปเรื่อยเด้ท่าน ผมว่านะ
ต่อไปหมดเลยเหรอ
เพราะว่ามันจังสี่นะ
มันละลายไปอย่างนี้เหรอ
มันสิละลายมัน อันนี้มันคือดินเหนียวไหมท่าน
บ่ใช่มีละลาย
นี่
ดินเดียวเหรอ
มันคือดินเหนียว
ละลายเหรอ
แล้วที่นี่นี่
เหรอ
มันสิ มันสิค่อยๆ ค่อยละลายไปทีละน้อยนะ
ต่อไปสิบ่ยังแล้วนะ
แม่น
มันก็สิเป็นตัวใหม่ตัวบัดนี้
ครับ คือว่าตัวนี้นี่เห็นปะ อันนี้คือพื้นดินนะนี่ นี่ อันนี้
นะ
อันนี้คือพื้นดินนี่เห็นปะ นี่ครับพี่น้องนี่ อันนี้คือพื้นดินครับนี่ครับ พื้นดินแล้วที่นี่ มันถืกกัดเซาะ แล้วมันก็สิเหลือแต่ส่วนใดที่แข็งนะ
อันนี้แม่นบ่นี่ เขาคิดเอาเอง
แกนดิน แกนดินครับ
เออ
แกนดิน
บัดนี้มันก็สิเซาะส่วนที่ว่ามันผุพังมา คุณสิบายคุณก็ฟังไว้ คุณก็อย่ากวนตีนครับ เพราะว่า
งามเลยครับ
เออ นะครับนะ
งามเลยครับ
คือว่า สิบายนี่ก็ต้องฟังนะ อธิบายไปนำก็ดีนะครับนะ อธิบายได้
อธิบายดอก
เออ
ย่างซื่อๆ เบิ่งชมความสวยงาม
เออ ครับ อันนี้
ผมจะสอน
แล้วว่าที่นี่ผมสิพาท่านไปขึ้นเบิ่งจุดข้างบนว่า ให้ท่านขึ้นไป ไปหาหม่องขึ้นไป
เพิ่นจะให้ขึ้นไปบ่ล่ะ
ให้ขึ้นครับ ให้ขึ้น บ่มีปัญหาครับ เพิ่นบ่มีของถือของหยังแถวนี้ เอา เก็บภาพ เก็บภาพ ภาพนิ่งไปแล้ว ภาพนิ่ง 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 อันนี้คือเป็นจุดน้อยนะครับเด้อ แต่คันจุดใหญ่นี่ จุดใหญ่นี่มันสิเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง เพราะว่ามันสิหลายกว่านี้นะ มันสิเป็นแหล่งท่องเที่ยว ตรงนั้นมันสิน่าเที่ยวกว่านี้นะครับ คือว่าตัวนี้มันสิเป็นแบบว่าขาย่อย ตัวนี้ยังบ่ทันได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ นี่ครับ เนี่ยครับ โอ้ย สุดยอดแล้วครับ คนก็ว่ามันเท่อยู่แล้ว แต่ว่าขึ้นไปข้างบนนี่จังไปกว่าเก่าอีกครับนี่
หองเลยว่าเถอะ
หองเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะ
อันนี้พื้นดินเก่าครับ พื้นดินเก่าครับนี่
เออ นั่น อันนั้นคือพื้นดิน
มันนี่น้ำมันเซาะลงไปครับ
โอ้
ประมาณนั้นล่ะ ไปได้บ่ล่ะ
น้ำมันปานนั้นวะ เอาดีๆ นะ <laughs> ปีนท้องลงมา ผมเก็บภาพไว้ได้นี่ ย่างงามมาเลยนี่
นี่ครับ พื้นดินเก่าครับ
เออ
เกิดมาพ่อพ่อครับ ผมบ้านท้องห้องคือจะบ่เป็นจังซี่หรอก
เอาสิบาย คันข่อยเอิ้นเจ้า เจ้าก็จะมาหาตะเกียกหล่ะ เจ้าก็จะไปตั้งท่าคักหลาย ก็เอาแบบ
อันนี้ก็คือแบบว่าหม่องเฮ็ดนานะครับพี่น้อง
เฮ็ดนาใส่ โอ้ นี่ เออ แม่น ตอเฟียงเนาะ ตอเฟียง ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ขึ้นได้ตัว ลงได้ตัว แต่ขึ้นนั้นขึ้นได้ เอ้ย นี่ครับ อันนี้คือจุดพื้น
พื้นเก่า
พื้นเก่า แต่ว่าบัดที่นี่
น้ำมันเซาะ
น้ำมันเซาะ มันเป็นฮูลงไป บัดที่นี่มันก็เลยเซาะหมู่ข้างล่างลงไปครับนี่ อันนี้คือส่วนที่เหลือ โอ้ พื้นงามๆ ทุกพี่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ท่าน เอาไปฝากคนสำคัญคนที่รักของท่าน นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านย่างมาทางพุ่นเด้อบัดนี้เด้อ ไป ไป มานี่ ไป ไป เดี๋ยว เออ อยู่ข้างล่างเด้อ
ท่านกล้าไหมเนี่ย
ฮะ
นี่แม่มันจะตก
โอ้ มันแข็งตัวท่าน
แข็งบ่
แข็งครับ แข็ง แข็ง แข็งครับ แข็ง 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 แข็ง
พูดด้วย โอ้ มาบ่ทันเลย
นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งแต่ว่าคนอยู่ข้างล่างกะท่อมดนะครับ
อันยังท่อมด
คนแหม ขึ้นมาถ่ายรูปไปแล้ว มาถ่ายรูปให้ทั้งแล้ว
คนท่อมดแต่ว่าหำท่อช้างนะครับ
บ่คือ บ่คือ พวกว่าของชีมีแต่ของทอรักแร้หดนี่
ไปเบิ่ง ไปได้เลยเนาะ
ฮะ
ลงทางนี้ได้เนาะ
เดี๋ยวเฮาย่างพุ่นเลย ย่างไปพุ่นเลย ย่างพุ่นเลย ย่างพุ่นเลย
ครับเจ้า
บ่ครับ บ่ครับ ขึ้นมา ขึ้นมา อันนี้วิวที่นี่คือเป็นเขาท่าน ท่าน อันนี้เป็นเขา
โอ้ วิวงามครับ วิวงามครับ
ครับ งาม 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 เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ท่านอยู่ เอาสิบาย เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งให้สิบาย
แก้วครับ แก้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวเบะบังกล้องนะ
เบะ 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 ละ
ไปได้ครับ ไปได้
บ่ได้ครับ
ไปได้ครับ
ต้องไหนครับ
ผมจะไปเอง
ไปยังไงครับ มันงานเขาเลยครับ เออ อย่าแสดง
เอาไปหั่น
โอ้ย ผู้ใดกล้าไปหรอกครับ เพราะว่ามันจุดเสี่ยงสูงครับ เป็นเหวได้ครับ
มา เอาถ่ายรูป
ถ่ายรูปแบบใดวะ
ถ่ายรูปแบบกดสองอันพร้อมกันนะ แป๊บแป๊บ
โอ้
เออ ตัวนี้กับตัวนี้
เออ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว
เออ อย่าฝึก ตัวไหนนะ ติดติดกัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
หนึ่ง สอง สาม
ก็พร้อมกันเลย
เด้อ พร้อมกันแล้วเนี่ย
เอา เดี๋ยวข้อกัน
เออ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม กอดกันนะแม่เนาะ เอาจูบกันนำมาเนี่ย เออ โอ้ย น้องเอาหยังกะเสียเบิด
อาบนั้นมาเลี้ยงขากันแท้
เขาลงหนีแล้วก็ได้ท่านนี่
บ่จะว่า
บ่ได้ดอก
ฮะ
เสียขา
เอ๊ะ ที่จริงแล้วเขาจะให้ยางไปกี่เลย
เอ้ย ขาดเจ้าเบาไปทั่วเจ้า
เอ้อ โอ้ เนาะ ต่อเฟียงนี่ก็เลย
อ่ะ มัน
โอ้ย ใหม่ด้วยนี่
ยังคือมันมีคนมาจุดเฟียงข้างบนนี่ฮะ
เฮ้ย มันต้องไปด่าเขาใส่ห้อง เอี้ย ลงทางไหนนี่
ที่จริงไฟมันขึ้นมาบ่ได้เด้
ลงทางขึ้นไปแล้วท่าน
อ๋อ เอานี่นะ
บ่ จะได้ที่ลงทางนั้น
เอาหาโทรศัพท์เด้อ
ห่วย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 มาลงมาลงมาดีๆ
เหรอยี่ลงได้ตีมือเดียวแม่
บ้าเขาเอามือลงนี่แล้วขาลง
เยอะโอ้คือเนาะอู้ย เอ๊ะนั่นนั่นนั่น
ทั่วปานนั้นเลย
คนบ่เก่งเนาะ โอ้ เออมีมือดำปื้อๆปะนี่
น่าเที่ยว น่าเที่ยวพิจารณาเลย
มือดำปื้อๆเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนลงเม็ดดีวะ
ฮะ
ท่าน ท่านมาทางนี้บ่ ทางนี้บ่ เด้อ กระโดดเมียเตี๋ย
อยากเห็นสำนั้นเขาว่า
ฮะ ก็จะไปถึงแกงแห้งหลายอย่ามันเล็กที่มันอยู่ห่างเด้
บ่ต้องห้ามหรอกครับบ่ได้กินเบียร์กินเหล้า
ฮะ ไปทางนี้นี่
ฮะ
นี่ อันนี้คือส่วนที่มันละลายไปแล้ว
เออ
ที่แรกมันสิเป็นแทงสูงๆสินะ แล้วที่นี่ มัน บ่อยครั้งต่อบ่อยครั้ง มันก็เลย
ดูต่อดูก็ว่าเนี่ยบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้งแกว่า
เออดูต่อดู มันก็เลยแบบว่าสอบลงไป
เออแบบเออแบบว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
เออ
สอบลงไปตั้งเรื่อยๆต่อไปก็จะเป็นพื้นเรียบ
เออ เออ
มาพี่มาพี่
เพิ่นก็เสียหน้า
มาดูไอ้นั่นเด้อ
มาที่นี่ ต้นนี้คือต้นแจ้งครับนี่
เออ
ต้นแจ้งนี่คันต้นใหญ่ๆแล้วนี่เพิ่นเอามาขาย สำหรับ เจ้าของหน้าขายกะ
แม่นบ่โอ้ยเนี่ย
ต้น ต้นละหลักพันนะแต่
เออ
กันเขาถึงเมืองแล้วนี่ต้นละหลักแสนครับ
เออ
ต้นแจ้งครับ
เจ้าเบิ่งไอ้หนังไดโนเสาร์
ฮะ
หนังไดโนเสาร์
หนังไดโนเสาร์
เออ
มันคือหนัง
กระไดโนเสาร์ไดโนเสาร์สมัยตะกอนแหมศาสตร์ตะกอนไอ้หนังนั่นกันเออ เห็นไหม
โอ้นี่บ่
หนังไดโนเสาร์
หืมผ้าอ้อมตัวนั้น
หนังงูเหลี่ยมอะไรหรอ
เออหนัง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 ก็คือหนัง
อืม
หนังคือหนัง
หนังหนัง
เออ
เอาต่อไป
เบิดจักขวดแล้วมัน
แต่ขันมองใหญ่นี่
อันนี้อิหยังสินี่อิหยังนี่
มันสิงามกว่านี้เด้
ตอนนั้นนะตอนนี้น้ำมันไหลมาตรงนี้เห็นบ่
อิหยังนี่
ขี้ต้มขี้ต้มขี้ต้ม
เออ
ขี้ตม
เออขี้ต้มว่าไป
มันไม่ขี่เสียแก
เอาเก็บภาพท่านเก็บภาพ
เก็บภาพเก็บภาพ เดี๋ยวจะท่านจะไปผู้ไฟ
ใส่ผับ
เห็นผมไม่เอาจ้ะ
เอา ไม่ได้ผับเฮีย
อยู่หันมาครับน้อง
เอา
แต่ว่า
อู้
ฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน ก็ มา โดนสิมีผู้ถ่ายรูปให้ครับก็อาจจะออกคนไทยก็อาจจะออกในแนว กดจิตจักหน้อยแต่ก็ อีกคนหนึ่งก็บังคือกระป๋อมแม่ผู้ข้างหลังแม่
จ้ะ จ้ะ โอ้สุดยอดครับ เกิดมาพึ่งพ่อเลยนะครับ เดี๋ยวบักลาไม่โชควาสนาบักลาจะกลับมาใหม่เด้อมาเบิ่งใหม่ครับ ตามนั้นเนาะ
ครับ
บักลาจะกลับบ้านก่อน หาหมูก่อน
ว่าที่จะกลับจากบ้านเหรอฮะ
ไปกินเหล้าก่อน กินเหล้าบ่บ้านนี่แหม
ผมบอกว่าคือบ่แม่นจะกลับบ้านซอบตามมังแล้วก็จะกลับไปอยู่นะครับว่าเขาที่นอนอยู่จัก2 คืนมา
โอ้ จากดวงใจของใจจนเต็มแล้ว
อ๋อลาเนี่ย ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตึ๊กตักมักจกด้วยนะครับ ก็อาจจะบางครั้งก็ไร้สาระมั่งอะไรมั่งก็
อย่าว่ากัน
จัดทำสนุกสนุกครับแล้วก็อันนี้ก็คือ สีบายนะครับ สีบายก็ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ2 กว่าคนนะครับ
มีคนมา
<laughs> ก็ฝากติดตามไปให้หน่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ประมาณนี้ครับ
ดีแล้วที่ติดตามขอบคุณหลายๆ
ก็ ต่อไปก็จะไปดูงานแมคโครครับ จะย้ายรถแมคโครไป ลงที่หน้างานไปฝังท่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตึกตักมักจกครับ สวัสดีครับ